สตานอัสตานอยไม่ยอมพี่หเต้นยนะไอนเล่กดีดีแน่เสร็ชาพี่พี่เต้นไม่ออกไม่ได้นอนไม่ได้หลับไม่ได้หลับไม่ได้นอนเริ่มงงเริ่มงงอย่ในครั้งเีย ไม่ไงไไปไม่ไปโอ้ไปเมริกาใช่ไงนี้จะไปเกาหลีใช่ไเนี่ยไปาคติดชาร์จคาราท้อนเนาะเกาาเกาลาเกาลากกหมวกกันน็อกนนี้โอ้กนน็อกจมน เมื่อไหร่จะไปเต้นรดเต้นรอดดไงวะนี่